ต้องคุย เรื่องประเด็นอ่ะเรื่องประเด็นขอพูด ไข่นกกระทาหน่อยค่ะนะคะ ไข่นกกระทา ไข่นกกระทานะคะ ประเด็นเรื่องบอสณวัฒน์เรื่องอะไรหนูพูดไปแล้วนะคะใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็หนูปิดไลฟ์หนูไม่ลบค่ะสโครปไปดูเริ่มต้นได้ค่ะณตอนนี้ขอพูดประเด็นเรื่องไข่นกกระทานะคะ หนูคิดว่าคนไทยน่าจะรู้จักนะคะเพราะว่าหนูอะไปไทยบ่อยหนูเห็นนะคะเห็นขายอยู่แต่ว่าอาจจะมีคนทานได้หรือทานไม่ได้ นะคะมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นน้ำมันจะเป็นน้ำนะคะมันจะเป็นไข่นกกระทาที่เป็นแบบตัวค่ะ
អត់មានដង្កូវទេ។
มันไม่มีหนอนค่ะสิ่งที่เห็นข้างในเป็นเส้นๆ มันเป็นขนของตัวนกค่ะ มันเป็นขนของตัวนกค่ะ มันทานได้อร่อยนะคะลองชิมนะคะพี่ๆลองชิมนะ ประเด็นเรื่องคุณณวัฒน์หนูพูดจบไปแล้วนะคะ หนูไปเที่ยวหนูหนูไปเที่ยวหนูมีธุรกิจที่นั่นมันมีมันมีขายนะแต่มันไม่จริงมันมีแบบสองแบบไข่แดงกับไข่ขาวแต่อันนี้มันจะเป็นแบบตัวค่ะ มันทานได้พี่ๆ แต่ว่าเรื่องอาหารนางงามบนเรือ บางประเทศเขาทานไม่เป็นแต่ว่าหนูขอพูดณจุดนี้ถั่วต้มกับไข่นกกระทาไม่ใช่อาหารทางกองทางกองเอ่อมิสแกรนด์คัมโบเดียจัดให้นะคะไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แต่ว่าอ่ะขอย้ำแค่นี้หนูขอพูดแค่นี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้หนูขอค่อยพูดต่อพร้อมประเด็นอื่นๆทั้งหลักฐานอะไรนะคะหนูขอย้ำแค่ว่าไข่นกกระทากับถั่วต้มที่กำลังเป็นประเด็นไม่ใช่ทางกองประกวด เอ่อทางทีมงานมิสแกรนด์คัมโบเดียเป็นคน จัดนะคะ ไข่นกกระทานะคะไม่ไม่มีหนอนค่ะ ไม่มีหนอนมันเป็นตัวอ่อน บางคนนิยมทานได้แต่บางคนทานไม่ได้ก็จะเป็นแบบไข่แดงกับ แบบอีกแบบนึงอะค่ะ ถ้าทานไม่ให้เลี่ยนนะคะอันนี้ขอแนะนำอาหารกัมพูชาถ้าอยากลองลองได้นะเพราะหนูเห็นที่ประเทศไทยมีขายอยู่ <coughs> អ្នកនរគ្នាណាណូសុំនិយាយតាក់ទងទៅលើរឿងពងក្រួចនិងសណ្តែកដីស្ងោរណាណូសុំនិយាយតែបន្តិចទេ មិនមែនជាអាហារដែល ក្រុមការងារ Miss Grand Cambodia រៀបចំឲ្យទេគឺ គាត់ធ្វើការទិញហូបខ្លួនឯងទេ ពីព្រោះ អ្នកនរគ្នាម្ចាស់ផ្ទះម៉ៃកុនធាណាទៅបាក់មុខប្រទេសខ្លួនឯងយកអានឹងទៅឲ្យគេញ៉ាំឥឡូវសួរចេះវិញហើយសួរថា យកអ្នកខ្លះចេះហូបជីរឿងធម្មតាវាឆ្ងាញ់បើខ្លះគ្នាចេះហូបមិនទៅចឹងគាត់ទទួលគាត់មិនទៅឲ្យអាហ្នឹងឲ្យបបរកញ្ញាញ៉ាំខ្ញុំសួរដោយសារតែរឿងទុកនេះ ខ្ញុំនិយាយតែប៉ុណ្ណឹងរឿងទុកដែលគាត់ឡើងដែលគេកំពុងតែយល់ច្រឡំថាម៉ៃកុនធាហ្នឹងគាត់រៀបឲ្យបបរកញ្ញាឡើងលើទុកហ្នឹងមិនមែនទីខាងម៉ៃកុនធាអ្នករៀបចំទេខ្ញុំនិយាយតែប៉ុណ្ណឹងដោយសារខ្ញុំនិយាយអត់បានច្រើនដោយសារមានភស្តុតាងចាំស្អែកម៉ៃកុនធាគាត់ឡើងនិយាយមានភស្តុតាងហើយ តែហេតុអីទៅជាដ្រាម៉ាថាខាងខ្មែរយើងរៀបចំពអីគេសណ្ដែកដីស្ងោរជាមួយនឹងពងក្រួចអីគេញ៉ាំហេតុអី Why ទិញញ៉ាំខ្លួនឯងទៅអីហ៎តែបើថាដ្រាម៉ាថាញ៉ាំអត់បានមែនណាណូឡៃញ៉ាំចាំមើល អ្នកគ្នា
អត់មាន តកៅទេ
ไม่มีหนอนค่ะไอเกตไออังกฤษไอเกต
Don't have warm.
I get don't have worm โอเคภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่มีทีมงานพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะไปประเทศไหนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะต้องขออภัยถ้าไม่มีภาษาอังกฤษค่ะអ្នកនរគ្នាញ៉ាំបានញ៉ាំបានอืมอร่อยนะแบบเค็มๆมันๆอ่ะกินกับเอ่อพริกไทยกับมะนาวก็อร่อยถ้าใครทานไม่เป็นอ่ะหนูคิดว่าต้องทานเป็นเพราะขนาดนาโนอ่ะยังไม่เคยลองทานแต่มีดราม่าเกิดขึ้นก็อยากลองดูเพราะปกติจะกินแบบไข่ขาวใหญ่ๆดราม่าที่เกิดขึ้นขอย้ำตรงนี้แต่ว่าถ้ามีคนเชื่อก็ขอขอบคุณถ้ายังไม่มีใครเชื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้มีหลักฐานให้ดูเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรือเพราะว่าอะไรคะเป็นการวัดคนเรื่องการทานอาหารหนูขอถามหน่อยนะคะการทานอาหารมันคือจุดการวัดคนเหรอคะว่าเป็นประเทศที่ต่ำอะหนูขอถามพี่ๆหน่อยអ្នកនរគ្នាខ្ញុំពងឆ្ងល់ព្រោះវាកំពុងមានឌ្រាម៉ាកើតឡើងត្រង់ថាខ្មែរយើងយកពងក្រូចឲ្យបបរកញ្ញាញ៉ាំហើយឲ្យគេមកមើលងាយស្អីគេប្រទេសអត់មានការអភិវឌ្ឍស្អីគេស្អីគេជាការស្អីគេជាការវាស់មនុស្សថាមនុស្សអត់ល្អមនុស្សប្រទេសអត់មានអភិវឌ្ឍគ្រាន់តែញ៉ាំពងក្រូចនេះហើយប្រទេសអ្នកឯងញ៉ាំអីប្លែកប្លែកមកកណោមិនក៏ផបែងបានពីរយខ្ញុំអត់យល់
ចង់និយាយថាទិញស៊ីខ្លួនឯងឯងហើយប្រខូចថាអឺកាកម្មវិធី រៀបចំ
ถ้าการพี่ในเหตุจอมซื้อทานเองกินเองมาโทษมาโทษทีมแคมโบเดียเป็นคนจัดให้ทานอะไรอ่ะอยากให้มาเคลียร์ตรงนี้อะค่ะอยากให้มาเคลียร์ตรงนี้แล้วอะไรคือการคือการมาวัดคนด้วยอาหารคะคืออะไรคะวัดคนที่การทานอาหารน่ะนาโนก็ไม่เคยทานนะเพราะเห็นดราม่าเยอะเกินว่ามันทานไม่ได้มันทานได้ของทุกคนมันทานได้อะไรที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่หนอนมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเส้นอะเส้นเลือดใช่ปะอันเนี้ยขอโทษนะถ้าพูดผิดอะอันเนี้ยมันเป็นเอ็นอันเนี้ยมันเป็นไข่แดงมันทานได้น่ะอืม
อร่อยไหม
ยังมี ไม่ได้เยาะโยงให้ประเทศสองประเทศ เพราะว่าหนูพูดตรงๆเลยนะ หนูเหนื่อย หนูเบื่อที่หนูต้องเห็นประเทศสองประเทศแล้วต้องมาทะเลาะกัน หนูพูดตรงๆนะ แต่ว่าที่หนูโพสต์หนูเจาะจงแค่ เอ็ม จี ไอ กับ เอ็ม จี ซี อย่างเดียว หนูพูดณตอนนี้ หนูไม่อยากให้นิกผิดใจกันก็ต้องมาไลฟ์ณจุดๆนี้ เพราะว่าตอนนี้พี่ๆไม่ไม่ว่าพี่ๆที่อยู่ที่ไทยกำลังมองมาประเทศหนูว่าทำไมทำแบบนี้แบบนี้ มันทำให้มันยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่จากที่เคยมีปัญหากันแบบเนี้ย แค่เนี้ย ตอนนี้มันเป็นแบบเนี้ยกระดาษขึ้นมาเดิมพยายามไม่อยากให้ผิดฝ่ายกันแล้ว พอย้ำแล้วย้ำอีกว่า เอ็ม จี ไอ กับ เอ็ม จี ซี นะคะ หนูไม่ได้เหมารวมทั้งไทย แล้วคนที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ก็โปรดก่อนที่จะมาด่ากลับไปดูไลฟ์หนูเริ่มต้นก่อนนะคะ หนูไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอค่ะ អ្នកនេះនៅចង់និយាយច្រើននេះឈឺកខ្លាំងណាស់។